วันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวคาเฟ่กันครับ ถึงยายจะไม่ได้เลี้ยงหลานแต่การันตีได้เลยว่ายายได้เลี้ยงหมาแน่นอน ความน่ารักของวันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า
เดี๋ยวสวยคนล่วง เขาติดเขาเขาเขาไม่สบายลูกหนูลงไม่ได้นะเนี่ย
ต้นให้ลูก
มาถึงแล้ว เดี๋ยวซื้อกาแฟแล้ว
อุตส่าห์มา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกลับนะลูกนะโอ้เดี๋ยวพาอีอ้วนอีอ้วนลงไปซื้อกาแฟก่อน
สวยอุตส่าห์มาน่ะ
อ้วนหนูหนูหนูอยู่บนรถรอนะเพราะหนูลงไม่ได้ลูก กลับเข้าใหม่น่ะหนูอยู่บนรถรอนะ
รู้จักมันกับว่าเป็นหลายนี่เก่งมันแหก
การันตีบ่ได้ดอกโอ้หนูไม่สบายเหรอลูกเพราะว่า อันไส้บิเลียนอิวสวยมันมันไวต่อโลกนิดนึงคือติดหนูไม่สบายเหรอลูก พ่อใหญ่แดงพ่อใหญ่แดงบ่พาไปหาหมอบ่
แดงคาด
ฮะแต่หน้าตามันน่ารักได้นี่ไปหาหมอบ่ไปเลี้ยงให้ยายวันเลี้ยง ยายวันจังบ่ได้เล่นไพ่เอาบ่ลูก ที่พาไปดูแลเอาบ่ เศร้าขี้เหี้ยนน่ะงามเลยนี่
เอ็กเอาไป
เคบ่หมามันมีหมาบ่สบายหมาป่วยแหมเฮ็ดได้ได้ ลูกติดยายยงพี่น้อง
วันนี้พาเข้าเข้ากล้องมาซื้อกาแฟ
ลูกผู้นึง ผู้นึงกับลูกติดยายวันผู้นึงกับลูกติดยายยง
แต่ว่าเจ้าของร้านไม่อยู่
บ่อยู่ดอก บ่
ไปทางไหนอีกละมื้อนี้เจ้าของร้าน
นั่งรอนี่นั่งรอนี่เออ
นั่งลงเดี๋ยวยายสั่งกาแฟให้กิน อืม
นั่งรอนั่งรอเออ
หนูเอาอะไรลูกหนูเอาอะไร หนูเอาอะไรบัวล่ะ
หนูเอาอะไรเอาเมกาโน่ไหมเอากาแฟดำไม่หวานไหมไม่เอาเหรอลูกไม่เอางั้นงั้นนั่งรออย่าโดดนะนั่งรอตรงนี้เดี๋ยวให้ยายสั่งเดี๋ยวให้ยายสั่งขนมก่อนนะโอเคไหมนั่งรอโอ้ดูชอบนะเนี่ยทุกคนได้ออกมาข้างนอกแล้วแบบมีความระดิกระลีมีความชอบมีความแบบ เนี่ยตื่นหูตื่นตาแต่ถ้าเป็นเขาไม่นะจะสั่นพี่น้องถ้าเป็นตัวน้องขาวๆอ่ะน้องข้าวใหม่จะสั่นแบบสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย
อะไรหวานๆก็ได้อย่างหนึ่งอะไรหวานๆก็ได้ ขออย่างเดียวเลยหวานๆเลยหวานๆโกโก้หมาตายหมากินไม่ได้หมาตาย
โกโก้เหรอลูก
กาแฟมาเสิร์ฟแล้วครับกาแฟมาเสิร์ฟแล้วอันนี้ของข้าวกล้องข้าวกล้องชิมกาแฟไหมข้าวกล้องชิมกาแฟ เอาบอแมนแม่ของแม่มันบอกใครของแม่
เอาดิ
กวนบอกของยายของยายของยายนะของยายของยาย
เอา
ของยาย
เอาชิมดูดิ
ชิมชิมดูนิดนึงชิมดูนิดนึงอ่ะชิมชิมนิดนึงชิมคำหนึ่งคำหนึ่ง
อร่อยไหมอร่อยไหมลูกเอ๊ะกาแฟร้านนี้ก็แซ่บมันว่ะ
อย่างที่ผมบอกนะครับทุกคนว่าถ้าเอาข้าวกล้องออกมาเนี่ยข้าวกล้องจะเป็นคนที่กล้าเล่นกล้าเห็นไหมกล้าเล่นอยากอยู่ข้างนอกแต่ถ้าเป็นข้าวใหม่นะครับข้าวใหม่เนี่ยจะสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยเอ้ยเดี๋ยวลองแบลข้าวใหม่ออกมาดูดีกว่าขี้ย่านขี้ย่าน
ชิมนะปากเนาะ แลบลิ้น
สวยปะ แล้วทุกคนครับการที่จะพาน้องหมาออกมาข้างนอกนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องพกตัวช่วยสำคัญนะครับเพื่อให้น้องหมาได้มีสุขภาพดีแข็งแรงตลอดเวลาเราจะบอกว่าน้องหมาไม่สามารถทานอาหารของคนได้นะครับเพราะว่าทั้งเค็มแล้วน้องหมาจะมีโรคแทรกซ้อนตามมาเพราะงั้นการที่เราเตรียมคานิว่าไปในทุกๆที่ก็คืออุปกรณ์สำคัญในการเลี้ยงน้องหมาเช่นกันทุกอย่างจะได้ง่ายจบเพราะทุกอย่างมีครบที่คานิว่านี่
สวยมันกลัวจะได้ไม่ได้กลับบ้านไง ซื้อกาแฟก่อนลูกซื้อกาแฟก่อน
เอารถเข็นเข้าไปรถเข็นเข้าไป
เห็นปะ ซื้อกาแฟก่อนลูก
เออได้แล้วได้แล้วนั่นได้แล้วได้แล้ว
นั่งงามลง
วี ไอ พี เด้
ได้เข็นหลานเข็นหมามานี่คอย
เอาจอดจอดจอด เออเอามาจอดพี่มาจอดพี่แม่มาจอดข้างโต๊ะเจ้าของพี่แม่
ได้เข็นหมา
เออ
ไม่ได้เยี่ยมบอกหลานตัดนี่
เออ เย้เย้อุ้ยแม่ยายสามันสั่นเหรอแม่คุณน่ะ
แต่ยามัน มามาอ้วนมาหายายมึงโดดลงไปนะ
เขาสวยนะนี่พี่น้องเห็นบ่นี่สั้นเป็นเจ้าเขาแล้วนี่นะเริ่มสั้นแล้วนี่ยายสานี่ออกไปว่าข้างนอกได้บ่โดนอยู่อยู่ในรถน่ะลูกโลกข้างนอกมันน่ากลัว ตอนแรกก็จะอุ้ยอุ้ยอู้ วิพี่จัด สรุปไอ้แทนบอกว่าค่าฟรีไอ้บ่แม่นเพชรเฟรลี่ได้ล่ะเมื่อเพชรเฟรลี่จะได้แก้วผมเรียกสักลากอยู่พุ่นอ่ะ
อันนี้มัน
ที่บ่แม่นจังได
อันนี้มันของเขาเจ้าเขาสวยเขาตา
เออ
เห็นป่ะน่ะ
บุยครบจบจัดว่า
A few moments later.
ทุกที่เหมือนบ้านตัวเองนะลูกนะนอน ปิดคาเฟ่เลี้ยงหมามันนี่บุย
ปูนปูน
โกนบ่ โกนสูดๆอยู่บันที่นี่ลูกคอย แม่มันนี่พามาเที่ยว แม่มันนี่แต่ละตัว
ปูนข้างปูนนี่
พามาเที่ยวบันพามานอนได้เดี๋ยวนี้นะ
ดังอ่อนๆอยู่ไหมมั้ง